โอ้มาวันนี้พามาตลาดเกษตรนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะพาเดิน ดูว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ ลืมเอาที่จับขากล้องมา
น้องวันนี้ไม่เอาอ่ะจ๊ะ เอาเท่าไหร่จ๊ะวันนี้
เอาละ
เอากี่โลจ๊ะ
ของก็จะมีประมาณนี้นะคะ
7 โลนะแต่ที่7
โอ้
โลเข้มข้น
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขายกะทินะคะทุกคน
เดี๋ยวฝากเดี๋ยวของมาฝากไว้นี่ก่อนแล้วได้ครับ ได้นะเดี๋ยวซื้อของมาฝากไว้นี้ ถ้าเป็น 2 2 3นะ7
เอาแล้ว
โลโอเคเอาเข้มข้นเลยนะ
เท่าไหร่จ๊ะ
7 โล 7 6 12 420
ตรงนี้จะเป็นที่ขายกะทิของตลาดเกษตรนะคะ
ได้ วันนี้แม่ไปไหนอ่ะ 1 2 3 4 5เดี๋ยวซื้อของมาฝากไว้นี่ว่าเอาขนมจีนไหม โอเคไม่เอานะ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกพริกแกงใต้นะคะ มีของมากมายเลย
ใส่แกงโลนึง เนี่ยถ้าพี่ใส่แค่นี้อย่างเงี้ยเนี่ย10 บาทก็เหลือเฟือแล้ว
ใช
เออ่ นะงงเลย3 โลต่อโล
ใช่ไหม โอ้แต่ตรงนี้จะเป็นร้านติ่มซำที่พี่อ้อมเคยมานั่งกินนะคะ ฝั่งนี้ โอ้นี่นะคะ ติ่มซำติ่มซำ โอ้ ตรงนี้จะเป็นเจ้าประจำที่พี่อ้อมเคยมานั่งกินตอนเด็กๆนะคะ โอ้ร้านเดิมเลยนี่ เดี๋ยวไว้เราจะมานั่งกินกันตรงนี้นะคะเอาอะไร นี่อะไรลูก จะไปทำอะไร
บีบีละบีบีละ สอง สาลายสอง งงมาก
อืม
ก็ สอง ไม่มี สองไหม พี่พัด มีใส่แดงอีกต้องให้สาว
แต่ว่านั่ง
หมออยู่ค่ะ หมอก็มีนะคะ
นะ ใช่ไง
อันนี้คืออะไร
แล้วขายเป็นยังไงนุ ติ่มซำไงที่ว่าจะพามานั่งกินอ่ะ
อ๋อนี่ใส่ถุงไป
อืม พี่ผัวกินเปล่า อะไรก็ได้เอาที่แกงสั่งอ่ะ
ไม่ถนัด แก้วน้ำก็สวยซื้อไอ้นี่ดีกว่าชานมอะไรวะ
เจ้าเก่าอยู่นะเจ้าเนี่ย ตรงนี้จะเป็นเจ้าดั้งเดิมของ ตลาดเกษตรเลยนะคะ
พ่อลงสิบ พ่ออีกห้าไปแจก
โอ้น่ากินมาก นี่ก็จะเป็นซุ้มดอกไม้ตรงนู้นนะคะ อะไรนะ
โอ้ยเอาชา
อะไรนะ ไหนอ่ะ ไม่เอาตังค์ อ่ะตังค์กูซื้อไง อะไรก็ได้ เอานี่ เออ
เอาน้ำอะไรเปล่า
ฮะ
เอาน้ำเปล่า
ซื้อติ่มซำไปไหว้พ่อด้วยดิ โอ้ ฮะ โอ้ดอกไม้ นี่ก็เป็นซุ้มดอกไม้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นขายขนมนะคะทุกคน อุ้ยนี่ไงนก ซื้อขนมดีกว่านะคะเนี่ยจะมี ขนมหลายแบบเลยนะคะ นี่นะคะขนมภูเก็ตนะคะ
ที่กิน เอาหนึ่งรวม
อะไรอ่ะ นี่ขนมหัวล้าน อ๋อนี่ ขนมต้มอะไรหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อนี่นะคะ แบบนี้ดีกว่านะคะทุกคน นี่เป็นขนมของชาวภูเก็ตนะคะ นี่คืออะไรอ่ะ
อันนั้นกะละแมนะคะ
อ๋อกะละแม แค่นี้ค่ะ อันนี้ข้าวยำเหรอคะ
ข้าวยำค่ะ
จะเป็นข้าวยำนะคะ
มีคนหน่อยพี่ดีไหม
อันนี้ค่ะ มันเป็นไส้อะไรอ่ะ
เป็นไส้หอยของนะคะ 6 บาทค่ะ
อ๋อนี่ขนมอะไรอ่ะ
ครับ นะครับ
อันนี้ขนมอะไรอะคะ
อันนั้น
อ๋อมันต้องกินกับอะไรอ่ะหรือว่ากิน ขายยังไงอะคะ
เอาละค่ะเอาละ
เอาให้ สองอันก็ได้ค่ะ
42
นี่ก็133 บาทนะคะเขาจะขายแบบขายเป็นชิ้นนะ
ตอน60
ค่ะ
ของ
บายไปต่อนะคะ นี่ขนมอะไรขนมเทียน นี่ก็จะเป็นขนมแบบขนมต้มขนมเทียนนะคะ โอ้เราได้เยอะแล้วนะวันนี้ โอ้เต็มเลยนะคะ ขนมเยอะแยะเลย เอ้า โอ้ขนมเยอะเลยนี่
นี่นะ
เยอะมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นพวกขนมทั้งนั้นเลยนะคะ เยอะมาก ไปไอ้หนูอะ ตรงไหนอะ
หนูไปไหน
ไม่รู้ว่าฝั่งโน้นหรอ
เลือกก่อนนะคะ
ขนมเยอะมาก ฮะ อะไรนะ เออขนมขี้มอด มีขนมขี้มอดด้วยนะ
ครับ
ไอ้หนูอะ
ไม่มาไปตกที่เรื่องของเซเว่น
แตง ซื้อนะ ซื้อของเซเว่นนะ ลองนี้เหรอ โอ้เยอะแยะมากมาย ตลาดของชาวภูเก็ตนะคะเป็นตลาดเกษตร แม่ โอ้ราคาก็จะประมาณ280 บาทใส่เกลือไม่ใส่เกลือ ไหนต่อ ฮะ
มันไม่เจ๊งมาแล้ว
อ้าว
โอ้ยขนมเต็มไปหมดเลย
คือข้าวมันไก่ ข้าวหมดได้
เยอะแยะมากมายตรงนี้จะเป็นข้าวหมกไก่นะคะ
เอาอะไรดีจ๊ะ ข้าวหมกไก่ย่างไก่ต้มอันนี้ไก่เชอรี่
ของเท่าไหร่อะเนาะ นี่อะไรห่อหมก อ๋อนี่ห่อหมก
รับอะไรดีคะเอาข้าวใส่บาตรเลยได้นะคะ
ก็ส่งให้แม่ เล็กของเล็ก
ใส่รวมกันเลยเหรอคะหรือว่า
เรือเปล่า
ไก่ย่างก็อร่อยนะ
เอา ให้ พี่จวบกับไอ้นิวไง เออ
เอาช้อนด้วยไหมคะ
ก็ติดกับแม่ แม่แล้วไงเล็กแล้วตัวเองอะ
แยกเป็นสองสองนะ
เนี่ยนี่ก็สามกล่องแล้วแม่เล็ก นิว จวบห้ากล่อง
สองกล่อง เจ๊บุญระวังขา ขนมเต็มเลย
ห้าคน เล็กแล้วก็เนี่ยชื่ออะไรอ่ะ แล้วก็มีจวบ
เยอะมากมาย เห็นแล้วอยากซื้อทุกอย่างเลยนะคะตอนนี้ โอ้เยอะมากอ่ะ โอ้ฝั่งนี้ก็จะเป็นซาลาเปานะคะ เยอะแยะมากมาย นี่โต๊ะซอนะคะ โต๊ะซอคล้ายเหนือ
210 บาทค่ะ มี10 บาทไหมจ๊ะ
นี่ เอาดีไปหยิบไป
ให้
อ้าว
ขอบคุณมากค่ะ
อะไรอะ
อ๋อ
อะไรนะ
อะไรโออะไรวะโอตา
โอเตา
โอตาว กินภูเก็ตอันนี้
โอเตาไง
ชื่อขึ้นชื่อ อันนี้ที่ขึ้นชื่อ
ใช่ น่ากินมากอันนี้โอเตานะคะของกินของชาวภูเก็ตนะคะ
แล้วนี่อะไร
อันนี้ก็อร่อยอะไร
บะจาง
ฮะ ซื้ออะไรซื้อให้เจนนะ
มี นะคะแล้วก็ น้ำตกหมู
โจ๊กเหรอ โจ๊กเหรอ
นี่ของใต้เหรอขึ้นชื่อใต้
ซื้อโจ๊กให้เจน อะไร
นี่มาจากกรุงเทพไงอ๋อพอดีญาติเสียมากรุงเทพ อ๋ออันนี้ของใต้ อ๋อมาเนี่ยของใต้แก
ใช่ เจ๊สวยซื้ออะไร ไม่ใส่ไข่
ไปเด็ก
นู่นน่ะเดี๋ยวผมเดินทางนู้น อ๋อคนทำหายไปไหน
โจ๊กให้ใคร
ให้เจน
เอาแล้วก็ต้มเมื่อคืนสองหม้อ
เออเนาะ
เออ โจ๊กเราก็มีแล้วไม่เอาแล้วไหมคะ ไม่ยังไม่ตักนี่ไม่เป็นไรหรอก
เอาแล้วไหนอ่ะ
เดี๋ยวมันเสียเปล่าอุ่นป่ะล่ะ
ไม่รู้สิเสียป่ะ
ไม่เสียมั้ง
แอบ ลืม แต่มันร้อนๆ
ไม่
อะไรอ่ะ
จะไปเคี้ยวตรงน้อยต้ม
ขนมดอกไม้ฝั่งนู้นไม่ได้ไปเดินนะคะมันจะแฉะ เฮ้ยขนมขี้มอดนะนุ ขนมขี้มอด เราจะซื้อขนมขี้มอดนะคะ ไหนอะ ไหนคนนั้นเนี่ย เท่าไหร่คะ ไม่ถูกวะ ขนมสด ไป ขนมแปลกๆนั้นเลยอ่ะ ฮะ โอ้ไปดูข้างล่างนะ โอ้นี่ไก่ทอดนะคะนี่ไก่ทอดหาดใหญ่ ข้าวเหนียวย่างนะคะนี่ โอ้3 อัน 20เราจะมาดูข้างล่างกันนะคะโอ้สตอเยอะมากเลย ตรงนี้จะเป็นข้างล่างนะคะ ไปไหนเหรอ โอ้มะม่วงลูกเบลอเลยอ่ะ ผักที่นี่จะน่ากินนะคะ ผักเยอะแยะมากมายไอ้นู่นนี่ลูกอะไรนี่
ลูกเลี้ยง
โอ้หอยอะไรเนี่ย
ว่าไง
ลูกเหลียงนะคะลูกเหลียง
กี่ลูกว่ามา
โอ้นคนนั่งแกะหอยอยู่
10 บาท2 ลูก
อะไร ใครนะ อ้าว ดูเสื้อแก สินค้าเยอะแยะมากมายนะคะตรงนี้จะเป็น ขายพวกอาหารดอกไม้สด ผลไม้นะคะ ฝั่งนู้นไม่ได้เดินไปนะคะจะมีแต่ผัก
ไม่เธอกันไหนเธอก็เสิร์ฟก็เป็นเธอ
สตอเยอะมากเลย อันนี้ดูเม็ดนี่จังเลย เม็ดฉี่เต็ม ใบเหลียงเยอะนะหนักนะ ไป ก็จะจบคลิปประมาณนี้นะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดเกษตรของชาวภูเก็ตนะคะ รถจะเยอะมากที่จอดรถก็จะไม่ค่อยมีนะ ชาวภูเก็ตเขาจะมาซื้อ ของสดของคาวของอะไรที่ตลาดนี้นะคะ จบคลิปเท่านี้นะคะ